ดินนี่มาเฝ้าแม่กัน แม่ปิ้งย่างอยู่ค่ะ
ควันโชยเลยค่ะ อร่อยมากอร่อยมาก แม่ย่าอบเค้กนะคะแล้วก็เค้กแอปเปิลนะคะทุกคนแล้วก็ให้มานะเมื่อกี้แวะไปบ้านแม่ย่ามาค่ะ เพิ่งเข้ามาในบ้านค่ะค่ำเลยตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง แล้วเพราะว่าวันนี้อากาศดีพากันแบบลุยในสวนในช่างใหญ่ก็จัดไปมุมน้ำตกนะคะ ตกแต่งดูหนิงจะมาหนิงล้างไว้แล้วนะคะจะมาทำแกงเห็ดนะทุกคนโอ้ยเห็ดผึ้งของที่นี่ <laughs> รอให้แกง เดี๋ยวหั่นก่อนนะคะดูงามมากๆเลยค่ะทุกคน หั่นก่อนก็มีพริก หอมแดงกระเทียมนะคะจะตำใส่ด้วยกัน แล้วก็อันนี้เป็นซูกินีหนิงจะใส่ลงไปด้วยนะคะเหมือนกับว่า เราใส่อะไรนะ ใส่บวบใส่อะไรลงไปในแกงเห็ดเนาะ อันนี้ก็เป็นใบบาซิลิคุมจะใช้แทนใบแมงลักนะคะแล้วก็นี่คือเห็ดของเรามาลุย พริก หอมแดงกระเทียมใส่เกลือลงไปนิดนึง ตำค่ะ ตำหยาบๆพอนะว่าจะทำตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะถ้าไม่ยุ่งในสวนเนี่ยทุกคน คืออากาศดีแล้วทีนี้จะแบบ <laughs> คือไม่อยากจะเข้ามาข้างในบ้านเพราะว่าเราหาอากาศที่ดีๆ ที่เยอรมันเนี่ยยากมากเลยนะทุกคนหนิงก็เลยพยายามที่จะ ทำอะไรข้างนอกบ้านเป็นส่วนใหญ่เอา <laughs> บุญเดี๋ยวต้มน้ำนะคะหนิงใส่น้ำไปนิดนึงไม่มากนะคะ ต้มน้ำแล้วก็ใส่ พริกแกงของเราที่ตำลงไปเลย โอเค ใส่คนอหรือรสดีนะคะอันนี้เป็นคนอเยอรมัน ใส่ลงไป ใส่ น้ำปลาลงไป นี่จะปรุงแล้วค่อยใส่เห็ด โอเค ใส่น้ำปลาร้าลงไป รสชาติตามเราชอบเนาะ ใส่สัก2 ช้อนโอ้ แซ่บนัวแซ่บนัว ใส่เห็ดลงไปค่ะทุกคน หมดเลยที่เก็บมา ใส่บวบเอ้ย ใส่ซูกินี่ลงไปค่ะ ใส่เยอะๆเลยเรามีเยอะ ทานผักเยอะๆค่ะทุกคนผักเห็ดอุ้ยตอนเย็นๆจะได้ไม่อ้วน ปิดฝาหม้อไว้นะคะโอ้ยเพลง เราไม่มีความหมายเปิดฝาหม้อมาโอ้โหน้ำ <laughs> สดน้ำกันเลยทีเดียวแต่อร่อยมากทุกคนปรุงแค่นี้ก็อร่อยแล้วใส่นี่ลงไปปกติก็ใส่ไม้แมงลักเนาะ ไม้แมงลักที่หนิงอยู่ในตู้แช่แข็งแต่อยากใส่สดๆก็เลยใส่บาซิลิคุม ของเยอรมันนะคะ ทดแทนกันได้โอ้ยหอมมาก ควันโชยเลยค่ะ อร่อยมากอร่อยมากผึ้งสีน้ำตาลเนี่ยมาร้อนเนี่ยแกงอร่อยมากเลยทุกคน แล้วก็น้ำจะแบบสีสวย โอ้ยหิวแล้วปะไหมคะซุกินีมันเหมือนครึ่งแตงครึ่งบวบเลยนะทุกคนคือแบบจะแข็งกว่าแตงนะคะแล้วก็เลยเอามาต้มแบบนี้อร่อยมากหอมไหมคะหอมไหม รับอะไรดีคะบาร์บีคิวหรือว่าไส้กรอกดีคะ ฉลองให้กับอากาศดีๆวันนี้30 องศา ไปนานๆเลยได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูพริก สะพรึงมาก
พาลินี่ออกกล้องค่ะ พาลินี่มาเฝ้าแม่ค่ะ แม่ปิ้งย่างอยู่ค่ะ
<laughs> นี่เวลาหิวจะให้อุ้มนะ มาเกมนะ เดี๋ยวเอาซาเนอให้นะก็ไม่ได้มาชิมให้ทุกคนดูนะแกงเห็ดมันมืดนะคะเมื่อวานเนี่ยทำ มันมืดก็เลยแบบ ในช่างก็นั่งดูทีวีเปิดเสียงเพลงดังนั่งอยู่ข้างๆ ก็เลยแบบ ไม่อยากทำคลิปเพราะว่าเดี๋ยวเสียงทีวีดังเนาะ แซ่บมาก สีเนี่ย จะแบบเป็นสีน้ำตาล คล้ำๆไปตามเห็ดผึ้งหัวสีน้ำตาลนะคะ มาล้วนหนึ่ง มันกูด ไม่กูด
Ja. So.
อร่อย ใส่แค่นั้นนะคะที่หนิงพาทำ อร่อยแล้ว โหระพา เอามากินกับหมูนี่เอามาใส่หมู กับพริกซอสพริกบ้านเรานะ แล้วก็จิ้มจิ้มนะคะ เอาพริก ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ มีสลัดมันฝรั่งอยู่ข้างๆอร่อยมากค่ะสลัดมันฝรั่งใส่เบคอน หมูเนี่ยหนิงจะใช้ซอสแบบบ้านเราทั้งนั้นเลยนะคะถึงแบบแซ่บ อันนี้ซอสที่เยอรมัน มี ซิมอบเชยเคอรี่
Ketchup.
ก็จบ ผงกะหรี่ อยู่ข้างใน แต่มันไม่เผ็ด ของเรามันแซ่บกว่า แต่รับกันยังใส่ข้าวมาด้วยนะ แกงเห็ดคลุกข้าว คลุกข้าว เรนดี้อิ่มอ่ะ เรนดี้อิ่ม ซูกินี่ อร่อย แซ่บ แม่ซื้อหนูมาใหม่นี่ให้หนูเล่น เห็นไหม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 หนูว่าอะไร เล่นกับลิลลี่แล้วค่ะทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุ่มจะ42 นาทีแล้วค่ะ 1 ทุ่ม 42 นาทีตอนนี้จะเริ่มค่ำเร็วแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเข้าใกล้สู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้ ชอบนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย หนู ดูค่ะอากาศแบบถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปนานๆเลยก็คงจะดีนะคะทุกคนแต่ว่า ก็นะมันอากาศเยอรมัน เดี๋ยวก็หนาวแล้วค่ะทุกคน ไว้ยังไงมีความสุขมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่นะทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ มีความสุขมากๆค่ะขอบคุณที่มากดไลค์กดไลค์ให้ลิลลี่นะคะ บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ